มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 10 ข้อที่ 24 ถึงข้อที่ 33 ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาอัครสาวกว่า ศิษย์ย่อมไม่อยู่เหนืออาจารย์ และผู้รับใช้ย่อมไม่อยู่เหนือนาย ถ้าศิษย์ เท่าเทียมกับอาจารย์และผู้รับใช้เท่าเทียมกับนาย ก็เป็นการเพียงพอแล้วถ้าเขาเรียกเจ้าบ้านว่า เบเอลเซบูล เขาจะเรียกลูกบ้านร้ายกว่านั้นสักเท่าใด อย่ากลัวมนุษย์เลยไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้จะไม่ถูกเปิดเผย ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนเร้นจะไม่มีใครรู้ สิ่งที่เราบอกท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวออกมาในที่สว่าง สิ่งที่ท่านได้ยินกระซิบที่หู จงประกาศบนดาดฟ้าหลังคาเรือน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่อาจฆ่าวิญญาณได้ จงกลัวผู้ที่ทำลายทั้งกายและวิญญาณให้พินาศไปในนรก นกกระจอกสองตัวเขาขายกันเพียง1 บาทไม่ใช่หรือ ถึงกระนั้น ก็ไม่มีนกสักตัวเดียวที่ตกถึงพื้นดิน โดยที่พระบิดาของท่านไม่ทรงเห็นชอบ ผมทุกเส้นบนศีรษะของท่านถูกนับไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้น อย่ากลัวเลย ท่าน มีค่ามากกว่านกกระจอกจำนวนมาก ทุกคนที่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ และผู้ที่ไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราก็จะไม่รับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ด้วย ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนเร้นจะไม่มีใครรู้ สิ่งที่เราบอกท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวออกมาในที่สว่าง ศิษย์ย่อมไม่อยู่เหนืออาจารย์ และผู้รับใช้ย่อมไม่อยู่เหนือนาย ถ้าศิษย์เท่าเทียมกับอาจารย์ และผู้รับใช้เท่าเทียมกับนาย ก็เป็นการเพียงพอแล้วถ้าเขาเรียกเจ้าบ้านว่า เบเอลเซบู เขาจะเรียกลูกบ้านร้ายกว่านั้นสักเท่าใด คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารวันนี้ เบเอลเซบูที่กล่าวถึง เบเอลเซบูที่พระเยซูเจ้าตรัสถึงวันนี้ มีอีกชื่อหนึ่งว่าเจ้าแห่งแมลงวันและเจ้าแห่งปีศาจ เพราะฉะนั้นวันนี้ ชาวฟาริสีกล่าวหาพระเยซูเจ้าว่าใช้อำนาจของเบเอลเซบูขับผีหรือขับปีศาจ คุณผู้ฟังครับบางครั้งความดีก็ถูกตราว่าเป็นความชั่ว หากพระเยซูเจ้าผู้ทรงความดี เพียบพร้อม ถูกตราหน้าว่าชั่ว อัครสาวกของพระองค์ ก็คาดหมายได้เลยว่าจะถูกกล่าวหาอย่างเดียวกัน แต่ผู้ที่ยืนหยัด จะได้รับการรับรองว่า เป็นฝ่ายถูกในที่สุด วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่า พระเจ้าทรงทราบทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับนกกระจอกตัวเล็กๆเพียงตัวเดียว แล้วเรานั้นยิ่งมีค่าสูงล้ำกว่านกกระจอกเหล่านี้สักเพียงใด เรามีค่าสูงล้ำกว่านกกระจอกเหล่านี้มากนัก สำหรับพระบิดา คุณค่ามาก มากจนพระเจ้าส่งพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ มาตายเพื่อเรา คุณผู้ฟังครับในเมื่อพระเจ้าทรงเห็นคุณค่าของเราเพียงนี้ เราไม่ต้องกลัวการคุกคาม ไม่ต้องกลัวความทุกข์ยากลำบากในรูปใดๆ สิ่งเหล่านี้ไม่อาจสั่นคลอนความรักของพระเจ้า และพรากชีวิตฝ่ายจิต ที่อยู่ภายในของเราไปเลย แต่นี่ไม่ได้หมายความว่า พระเจ้าจะเอาปัญหาทุกอย่างของเราไปเสีย เราจะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีคุณค่าอย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นทนต่อการใช้งาน คุณผู้ฟังครับการกระชากลากถู และความเลวร้ายในชีวิตประจำวันของเรา ผู้ที่ยืนหยัดเพื่อพระเยซูคริสต์เจ้า ทั้งทั้งที่มีปัญหา ย่อมมีคุณค่าถาวร และจะได้รับบำเหน็จยิ่งใหญ่กว่า อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่อาจฆ่าวิญญาณได้ แต่จงกลัวผู้ที่ทำลายทั้งกายและวิญญาณให้พินาศไปในนรก ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ